สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนกันยายนนะคะ มาดูกันว่าคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุมจะมีสิ่งใดๆเกิดขึ้น การงานการเงินและในเรื่องของความรักเนาะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย <laughs> ถ้ามีเสียงฟ้าร้อง เสียงฝนไม่ต้องตกใจนะ บ้านเราธรรมชาติ <laughs> มันอยู่ในห้องไม่ได้เก็บเสียงอะ เสียงอะไรเข้ามามันก็จะเข้าไปในโทรศัพท์หมดเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะ บางทีอาจจะมีเสียงเครื่องบิน อยู่ใกล้สนามบิน เสียงฟ้าร้อง ฝนตกบ่อยช่วงนี้ มาเรามาดูคนที่เกิดราศีกุมลัคนากุม ประจำเดือนกันยายนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ว้าว Temperance Temperance เขา Temperance เขาเป็นลักษณะของการอยากให้หรือกำลังจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน มันเป็นไพ่ของการอยากให้คุณปรับสมดุล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิด หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทาง อาจจะมีการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงเนาะเนี่ย ตัวตนของคุณเนี่ย สิ่งที่กำลังจะเจอภายในเดือนกันยายนเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังจะเจอ Temperance เป็นลักษณะไพ่ประจำราศีธนูด้วยนะคะ หรือในไพ่ Rider Waite ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะของคนที่เทน้ำไปมา ก็นอกจากการที่อยากให้เราปรับเปลี่ยนสมดุลแล้วอ่ะ เขาอยากให้เราอ่ะได้ทำบุญ ถ้าในเรื่องของทางธรรมะเนาะ ทำบุญกรวดน้ำ มันเป็นเรื่องของการเทน้ำอ่ะ อยากให้เราแบบปรับเปลี่ยนปรับปรุงในเรื่องของใจ บางทีอาจจะไปในเรื่องของธรรมะ มาช่วยด้วยก็ได้ในเรื่องของการทำบุญเนาะ ในเรื่องของการกรวดน้ำ นี่มาดูกันต่อ ราศีกุมลัคนากุมเดือนกันยายนเป็นยังไงกันบ้าง The Star The Star เป็นลักษณะของการขอพร การเหมือน The Star จริงๆแล้วเป็นลักษณะของความสุขสมหวังมีชื่อเสียง ใครที่กำลังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร ที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียล สื่อสังคมจะได้รับการรู้จัก จะมีชื่อเสียงอ่ะ มีชื่อเสียงโด่งดังประมาณนั้นเนาะ เป็นลักษณะของไพ่ประจำราศีกุมด้วยเนาะ The Star เป็นลักษณะของการขอพรด้วยแหละ เหมือนเขาอยากให้เราได้ทำบุญได้ขอพรได้อธิษฐานหรือเปล่า บางทีเขาอยากให้เราอธิษฐานเนาะ อธิษฐานขอเอาในสิ่งที่เราอยากได้ พูดเอาแต่ในสิ่งที่ดีๆที่ คิดอยากได้งาน คิดอยากได้เงินก็ คิดอธิษฐานเอา ในสิ่งที่ดีๆ เหมือนเรากำลังจะสุขสมหวังในสิ่งที่เราอยากได้ The Star เนาะ มาดูกันต่อ ว้าว <laughs> Eight of Swords Eight of Swords เป็นลักษณะของคนที่ มืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอ กำลังมีปัญหา มีอุปสรรค มีปัญหาขวากหนามยืนล้อมเราไว้เลย แต่จริงๆมันไม่ได้ล้อมขนาดหาทางออกไม่เจอนะ มันมีทางออก แต่ทางออกมันอาจจะเล็กมากจนเรามองไม่เห็นน่ะ เหมือนเราติดกับอยู่ในปัญหา แต่ว่าคนข้างนอกที่เขามองเข้าไปเขาเห็นนะ เขาเห็นช่องทางทางออก แต่เรายังไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามอง เนาะ เหมือนคุณกำลังตกอยู่กับปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้เนาะ ช่วงนี้เนาะ มาดูกันต่อค่ะ Seven of Cups Seven of Cups ก็เป็นลักษณะของการขอเหมือนกัน ขออยากได้ในสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้หลายสิ่งหลายอย่างเลย มันเป็นไพ่ของการจินตนาการและการมโนก็ได้ โอ๊ย เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าเนี่ยอยากได้อะไรให้ขอ <chuckles> ดูสิ มโนก็มา <chuckles> มันเป็นไพ่ของการจินตนาการไปในสิ่งที่ดีๆ มันมีเรื่องที่เราอยากได้หลายสิ่งเลย งานเงินความรัก ขอเอา อยากได้ก็เขาจะให้นะ ไม่รู้ใคร แต่จริงๆนะ Seven of Cups มันเป็นลักษณะของไพ่ถ้วยเนาะ ไพ่ถ้วยคือการ <coughs> ลักษณะของไพ่ถ้วยก่อนนะ มันเป็นลักษณะของโอบอ้อมอารีใจดีมีน้ำใจอ่ะ ลักษณะของความรัก แล้ว อันเนี้ย Seven of Cups Seven of Cups เมื่อกี้เราพูด <chuckles> Seven of Cups ใช่ไหม Seven of Cups เนาะ มันก็จะเป็นในลักษณะของสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้ที่มันมีหลายอย่าง มันเหมือนเขาอยากให้เราอธิษฐานขอจริงๆอ่ะ มันเป็นในเรื่องของการอธิษฐาน นี่ก็อธิษฐานขอเอาจริงๆนะ เนี่ย แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา เนี่ยเขาบอกมาแบบนี้เราอ่านตามไพ่เลยนะ ไม่ได้พูดเองนะ เอาจริงๆ เนี่ยไพ่ใบนี้เขาอยากให้เราปรับเปลี่ยนสมดุล ทำบุญกรวดน้ำบ้าง แล้วอธิษฐานขอ ใครที่อยากสุขสมหวัง ขอให้สุขสมหวัง ใบนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นในเรื่องของความฝันจินตนาการ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร พลังงานของ สิ่งดีๆอ่ะ จิตวิญญาณ มันเป็นจริงๆ มันอาจจะเป็นในเรื่องของการเพ้อฝันก็ได้ จินตนาการอะไรที่มันยังไม่ได้มี มันยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง แต่เราคิดเอาไว้ มุ่งหวังเอาไว้เนี่ย ให้คิดแต่ในเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าสมมุติในเรื่องงาน เนี่ยมันออกมาล้อกันเนาะไพ่มันไปในทางเดียวกันเนาะงานอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ศิลปะศิลปินเนี่ย The Star มันก็ศิลปินเหมือนกันนี่ก็ศิลปะศิลปินเป็นงานฟรีแลนซ์ ถ้า หรือเป็นงานที่แบบ ออกแบบตกแต่งเนี่ยคุณจะทำได้ดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีจินตนาการสูง ถ้าในเรื่องของการเงิน เงินอาจจะ เป็นคนใช้เงินเก่งใช้จ่ายโดยไม่มีเหตุผลอยากได้ฉันจะซื้อไปเรื่อยอะไรประมาณนั้นเนาะ ไม่ได้ว่านะไพ่บอกไพ่พูดเราไม่ได้พูดนะ อีกลักษณะหนึ่งใบนี้มันอาจจะเป็นเหมือนภาพลวงตาก็ได้ และช่วงนี้ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ในเรื่องที่บางทีเราอยากคิดอยากได้เยอะหลายสิ่งหลายอย่างเราก็ใช้เงินเราใช้จ่ายออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยบางทีมันยังไม่ต้องมีก็ได้แต่เราก็อยากได้ไว้ก่อนเนาะ มาดูกันต่อ ราศีกุมในช่วงนี้เดือนกันยายนราศีกุมลัคนากุมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มา Six of Pentacles Six of Pentacles ก็เป็นลักษณะของการให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกัน เนี่ยมันออกมาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยากให้คุณได้ทำบุญ ดูเซ่มันมาทางเรื่องไสยศาสตร์แบบนี้ได้ยังไง <laughs> เนี่ย ถ้าใครกำลังมีปัญหาในเรื่องของเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยหรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขาอยากให้คุณน่ะได้ทำบุญได้บริจาคทรัพย์ ได้ช่วยเหลือคนอื่นบ้าง เมื่อมีโอกาส เหมือนเราเดินผ่านตู้เราก็อยาก เขาแบบอยากให้คุณได้ ทำบุญหยอดเหรียญบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยได้ใช้จ่ายได้ใช้ออกไปในเรื่องของการทำบุญเนี่ยทำออกไปบ้างนะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้เนี่ย มาดูกันต่อ ราศีกุมลัคนากุมนะช่วงเดือนกันยายนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย Page of Swords Page of Swords เป็นลักษณะของ การที่คุณกำลังจะ เริ่มต้น มีศึกษามันเหมือนกำลังรอที่จะ มันเหมือนมีข้อมูล อะไรบางอย่างที่กำลังจะ เข้ามาเหมือนเรากำลังรอข้อมูลข้อมูลนั้นก็กำลังจะเข้ามาเนี่ยเหมือนเรากำลังรอที่จะได้ศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างคุณกำลังจะได้ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งนั้นๆที่คุณอยากเรียนรู้เนาะ มาดูกันต่อ ลัคนากุม ราศีกุมภ์ ประจำเดือน กันยายน Seven of Wands เป็นลักษณะของ การทำงานช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อย ยาก ลำบาก ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องมีคู่แข่ง หรือคุณกำลังมีคู่แข่งในเรื่องของงาน คู่แข่งในที่นี้อาจจะหมายถึงการประมูลงาน การ ทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ความยาก ความอุตสาหะในการทำงานเนี่ย เหมือนคุณกำลังรอข้อมูลเนี่ย ข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ย มันจะทำให้งานเราพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเนาะ มาดูกันต่อ ราศีกุม ลัคนากุม การเงิน เราอ่านตามไพ่ที่ขึ้นเลยนะ ไพ่เหรียญเราอ่านในเรื่องของการเงิน ไพ่ถ้วยเราอ่านในเรื่องของความรัก เราอ่านแบบนี้เลยนะ เพราะว่า มันเป็นการอ่านโดยรวมเนาะ การงานการเงินและความรัก ไพ่ใบไหนขึ้นมาเราจะอ่านให้แบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะจงว่าวันนี้มาอ่านในเรื่องของความรัก วันนี้มาอ่านในเรื่องของการเงิน วันนี้เราอ่านโดยรวมเลยนะ การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคถ้ามีเราจะอ่านให้หมดเลยนะ เนี่ย Two of Pentacles เป็นลักษณะของ <coughs> การหมุนเงิน เหมือนช่วงนี้อาจจะติดขัดมีปัญหาในเรื่องของการเงิน เงินที่ได้มามันจะรับซ้ายจ่ายขวา มันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำที่เราจะต้องจ่ายออกไปอยู่เป็นประจำ ค่าเช่าบ้าน ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ อะไรแบบนี้ เหมือนเงินเดือนที่เราได้รับมา เราก็ต้องใช้จ่ายออกไป เป็นแบบ การหมุนเงินน่ะ หรือถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นรักที่ไม่ชัดเจน รักที่ต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ เหมือนเราจะต้อง <coughs> มีปัญหาในเรื่องงานก็เหมือนกัน ในเรื่องงานก็เป็นเหมือนเรากำลังปรับปรุงให้มันเกิดสมดุลในทุกๆเรื่อง มาดูกันต่อ ราศีกุม ลัคนากุม การงานการเงินและในเรื่องของความรักเป็นยังไงกันบ้าง เดือนกันยายนนะคะ <coughs> โอ้โห Eight of Swords ถ้าในเรื่องของปัญหาอุปสรรคไม่ต้องกลัวนะ มันกำลังจะมี อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณแก้ไขปัญหานั้น ไปได้ เนี่ยมันเป็นเหมือนกุญแจ ถ้าในไพ่ Rider Waite เนี่ยจะเป็นเหมือน1ดาบเนาะ อันนี้มันเป็นเหมือนกุญแจที่เราจะไข ทุกประตูที่มันติดขัด เราจะไขและเราจะผ่านมันไปได้อย่างดีด้วย นะ มาดูกันต่อ <coughs> ราศีกุม ลัคนากุม เดือน กันยายนเป็นยังไงกันบ้าง ขออีกใบหนึ่งนะคะ ราศีกุม ลัคนากุม การงานการเงินและในเรื่องของความรักนะ The Chariot Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎเนาะ หมายถึง ตอนนี้ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นในนี่ก็ได้ คนที่อยู่ในเครื่องแบบ คนที่ทำงานออนไลน์ คนที่ทำงานขนส่ง แต่ว่าตอนนี้เหมือนกำลังจะมีปัญหา มีอุปสรรคในเรื่องการเดินทาง ในเรื่องการขนส่ง ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องยวดยานพาหนะ งานจะช้า งานจะมีปัญหา มีอุปสรรค แต่มันจะผ่านไปได้ไม่ต้องกลัว เรามี Eight of Swords อยู่ ทุกปัญหาทุกอุปสรรคเราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน มันจะมีคนเข้ามาช่วย ทำให้เราแก้ไขทุกๆปัญหาที่เราประสบพบเจอ ไม่ว่างานจะยากงานจะเหนื่อยงานหนักนะ มี Eight of Swords ประกบอยู่ อยากได้อะไรให้ขอเอานะคะ ช่วงนี้ทำบุญหน่อยนะ ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แล้วคุณอธิษฐานขอเนี่ย ไพ่อธิษฐานขึ้นมา2ใบเลย <coughs> เขาอยากให้เราได้ขอ อยากให้เราได้ทำบุญ อยากให้เราได้บริจาคทรัพย์ เนาะ ถ้า มีความเชื่อก็ลองทำดูนะ ไม่เสียหลายล่ะ คือเดินผ่านตู้ตรงไหนก็ทำบุญอธิษฐานเอา อธิษฐานจิตเอา ตั้งจิตให้เป็นสมาธิและอธิษฐานในสิ่งที่อยากได้ อยากได้เงินก้อนก็คิดถึงเงินก้อน อธิษฐานเอา อยากได้ความรักก็ ระลึกนึกถึงในเรื่องของความรักของสิ่งดีๆ สิ่งสวยงามในเรื่องของความรักเนาะ สิ่งดีๆกำลังจะปรากฏให้คุณ ถ้าคุณขอ เนาะ โอเค เราอ่านได้ตามนี้นะคะ ราศีกุมลัคนากุม เราขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทุกๆคอมเมนต์นะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ในช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ตอนนี้เราทำคลิปมาตั้งแต่ พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยากำลังจะเข้าเดือนที่5แล้ว คนติดตาม 900 กว่าคนแล้ว ขอบคุณมากๆเลยทุกๆคน ทุกๆท่านที่เข้ามากดติดตามช่วยให้ช่องมันเติบโตไปได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลย Magic Tarot by Kitty ค่ะ